บนโปรแกรม LibreOffice Impress นะครับ เราสามารถทำการสร้างส่วนตอบโต้ หรือที่เรียกว่า Interaction กับผู้ใช้งาน Presentation ได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ผมได้ทำการเปิดไฟล์ของโปรแกรม Impress ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ สาม สไลด์ โดยในสไลด์แรกนะครับ จะเป็นหน้าของสัตว์เลี้ยงยอดนิยม ซึ่งก็จะมีเมนูให้เลือก สอง ตัวนะครับ ก็คือสุนัขกับแมว ซึ่งถ้าคลิกที่รูปสุนัขนะครับ ก็จะกระโดดไปที่หน้า สอง และถ้าคลิกที่รูปแมวนะครับ ก็จะทำการกระโดดไปที่หน้า สาม แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำการตั้งชื่อสไลด์ซะก่อน ทำการตั้งชื่อสไลด์หนึ่งนะครับ โดยการเลื่อนเมาส์ไปที่สไลด์หนึ่งทางด้านซ้ายมือนะครับ คลิกขวา จะปรากฏเมนูขึ้นมา ให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Rename Slide นะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Rename Slide ขึ้นมา ทำการตั้งชื่อ Name นะครับ จากตัวอย่างนี้ผมตั้งเป็น Animal Menu เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านขวา จากนั้นให้ทำการตั้งชื่อสไลด์ที่ สอง กับสไลด์ที่ สาม ในลักษณะเดียวกันนะครับ โดยสไลด์ที่ สอง ให้ตั้ง slide name เป็น The Dog ส่วนสไลด์ที่ สาม นะครับ จะตั้ง slide name เป็น The Cat เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการใส่ Interaction ลงไปในรูปของสุนัข ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่รูปของสุนัขนะครับ ทำการคลิกขวา จะปรากฏเมนูขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Interaction ด้านล่างนะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Interaction ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ Action at Mouse Click ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลังนะครับ คลิกลงไป จะปรากฏ list ให้เราทำการเลือกนะครับ เราสามารถทำการเลือกที่จะกระโดดไปที่ Previous Slide Next Slide First Slide รวมถึง Last Slide ได้ แต่ตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเลือกมาที่ Go to Page or Object นะครับ คลิกลงไปทำการเลือก slide name ที่เราได้ทำการตั้งขึ้นนะครับ จากตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็น The Dog เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำลักษณะเดียวกันนะครับ กับรูปของแมว ในการ Set Interaction นะครับ ให้กระโดดไปที่หน้าสไลด์ The Cat นะครับ จากนั้นนะครับผมขอทำการเลื่อนเมาส์ไปที่สไลด์สองนะครับ คลิกลงไป ในส่วนของสไลด์สองนะครับ ซึ่งเป็นหน้าของสุนัขหรือว่า The Dog เราสามารถทำการ Set Interaction เพิ่มเติมลงไปนะครับ ทางด้านล่างนะครับ เราจะเห็นข้อความเปิดเอกสาร พี ดี เอฟ วงเล็บ The Dog ให้เราทำการคลิกลงไป ให้สังเกตว่าบล็อกของข้อความจะ Active ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Slide Show ด้านบน คลิกลงไป เราเห็นคำสั่ง Interaction นะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Interaction ขึ้นมา ในส่วนของ Action at Mouse Click ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลังคลิกลงไป เลื่อนเมาส์ไปที่รายการ Go to Document คลิกลงไป จากนั้นให้เราทำการเลือกเอกสาร ให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม Browse ด้านหลังคลิกลงไป ทำการเลือกไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราได้ทำการเตรียมไว้ จากตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็น Doc เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Open ให้สังเกตที่ Document นะครับ จะปรากฏเอกสารที่เราได้ทำการเลือกไว้ขึ้นมา เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกลับไปที่สไลด์หนึ่ง ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่สไลด์หนึ่งด้านซ้ายมือนะครับ คลิกลงไป ในการนำเสนอผลงานนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นการนำเสนอแบบ Full Screen หรือว่าเต็มจอ แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราสามารถทำการเซตให้อยู่ใน Windows ได้เช่นกันนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Slide Show ด้านบนนะครับ คลิกลงไป เราเห็นคำสั่ง Slide Show Setting นะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Slide Show ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Type นะครับ ให้เราทำการเลือก Option มาที่ Windows เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดูผลลัพธ์ของการนำเสนอ โดยการเลื่อนเมาส์ไปที่เครื่องมือคำสั่ง Slide Show ด้านขวานะครับ คลิกลงไป ก็จะปรากฏหน้าแรกของ Presentation ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการดูรายละเอียดของสุนัขนะครับ ทำการคลิกเมาส์ลงไปในส่วนของรูปสุนัข Presentation ของเรานะครับ ก็จะกระโดดไปที่หน้าของ The Dog ในลักษณะแบบนี้ ถ้าเราต้องการเปิดเอกสาร พี ดี เอฟ เราก็สามารถทำได้ เลื่อนเมาส์มาที่ข้อความเปิดเอกสาร พี ดี เอฟ นะครับ คลิกลงไป โปรแกรม Impress ก็จะทำการเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เราในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขอทำการปิดหน้าต่างของ Acrobat Reader นะครับ ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่งโค้ดด้านบนนะครับ คลิกลงไป เราก็จะกลับมาสู่หน้าของ Presentation ในการออกจาก Presentation ให้เราทำการคลิกขวาลงไปที่หน้าของสไลด์ จะปรากฏเมนูขึ้นมา ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง End Show คลิกลงไป เราก็จะกลับมาสู่ในหน้าของสไลด์ดีไซน์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอน